ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing บทนำ ในบรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยที่กองทัพไทยนำมาใช้เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บด้านการป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล SHORAD ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบพกพา MANPADS รุ่น Igla-S S A ยี่สิบสี่ จากรัสเซียถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุด สามารถรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศที่บินในระดับต่ำ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์ หรือแม้แต่โดรนติดอาวุธบทความนี้จะพาผู้อ่านสำรวจคุณสมบัติ เป้าหมายความสำเร็จในสนามรบและความทันสมัยของ เอส เอ ยี่สิบสี่ รวมถึงบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ของมันในระบบป้องกันภัยของประเทศไทยอย่างละเอียดในสไตล์บทความยาว ห้าพัน คำ ขีดขีดขีด ภาคที่ หนึ่ง ประวัติการพัฒนา Igla-S S A ยี่สิบสี่ กำเนิดจากโซเวียตสู่ความล้ำสมัยของรัสเซีย Igla-S หรือที่นาโตตั้งชื่อว่า เอส เอ ยี่สิบสี่ Grinch เป็นรุ่นพัฒนาขั้นสูงของตระกูลอีกลาซึ่งเคยเป็นอาวุธหลักของกองทัพโซเวียตในช่วงสงครามเย็น Igla-S ถูกพัฒนาโดยสำนักออกแบบ เค บี เอ็ม แห่งเมืองโคลอมนาประเทศรัสเซียในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และถูกบรรจุเข้าประจำการในกองทัพรัสเซียในปี สองพันสี่ ระบบนี้ถูกพัฒนาให้เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้า เอส เอ สิบหก และ เอส เอ สิบแปด ด้วยระบบติดตามอินฟราเรดที่แม่นยำขึ้น หัวรบที่รุนแรงขึ้นและความสามารถในการต้านทานมาตรการต่อต้านจรวดจากเป้าหมาย เช่นการยิงแฟลร์หรือระบบลวงตา เข้าสู่ประจำการในประเทศไทย กองทัพไทยซึ่งมีนโยบายจัดหายุทโธปกรณ์ทั้งจากฝั่งตะวันตกและตะวันออก เล็งเห็นถึงศักยภาพของ Igla-S ที่มีความคุ้มค่าใช้งานง่ายและทนทานในสนามรบจึงได้มีการจัดหาระบบนี้เข้าสู่กองทัพบกและนาวิกโยธินราวช่วงต้นทศวรรษ สองพันสิบ เพื่อเสริมกำลังการป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล ร่วมกับระบบตะวันตกอย่าง อาร์ บี เอส เจ็ดสิบ และ Mistral ขีดขีดขีด ภาคที่ สอง ข้อมูลทางเทคนิคและขีดความสามารถในการรบ ข้อมูลพื้นฐาน รายการรายละเอียด ชื่อจรวด เก้า เอ็ม สามสี่สอง Igla-S ระบบนำวิถีอินฟราเรดแบบติดตามตัวร้อน Passive ไอ อาร์ ระยะยิง หกร้อยถึงหกพัน เมตร ระดับเพดานยิง สิบถึงสามพันห้าร้อย เมตร ความเร็วสูงสุด หกร้อย เมตรต่อวินาที แมท สองจุดศูนย์ น้ำหนักหัวรบ สองจุดห้า กิโลกรัม ระเบิดแรงสูงแบบสะเก็ดระเบิด น้ำหนักรวมระบบประมาณ สิบเก้า กิโลกรัม เวลาพร้อมยิงน้อยกว่า สิบ วินาที ผู้ยิงหนึ่งคน ระบบพกพา ระบบนำวิถีและการต้านการลวงเป้า Igla-S ใช้หัวติดตามอินฟราเรดแบบสองช่องสัญญาณที่สามารถแยกแยะระหว่างความร้อนจริงของเป้าหมายกับแฟลร์หรือสิ่งลวงตา มีความสามารถต้านทานมาตรการต่อต้านจรวดได้ดีเยี่ยม ซึ่งเหมาะกับภูมิประเทศของประเทศไทยที่มีทั้งป่าเขา และพื้นที่ลาดชันทำให้เหมาะกับการใช้งานภายใต้ระยะสายตาจำกัด ขีดขีดขีด ภาคที่ สาม การใช้งานในกองทัพไทย หลักนิยมการจัดวางและยุทธวิธี ประเทศไทยนำ Igla-S มาใช้กับหน่วยรบเคลื่อนที่เร็ว หน่วยลาดตระเวนและหน่วยป้องกันสนามบินมักพบในการฝึกซ้อมของกองพันป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก โดยเฉพาะบริเวณชายแดนที่ติดกับพม่าและทางภาคใต้ นอกจากนี้กองทัพเรือโดยนาวิกโยธินไทยก็ได้นำระบบนี้ไปใช้ป้องกันฐานทัพเรือสำคัญ เช่นสัตหีบและสงขลาเพื่อรับมือกับภัยทางอากาศจากโดรนหรือเครื่องบินโจมตีระดับต่ำ การบูรณาการกับระบบเครือข่ายป้องกันภัย แม้ Igla-S จะเป็นระบบที่แยกการทำงานจากเรดาร์ แต่ประเทศไทยได้เริ่มผนวกข้อมูลจากเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าและระบบตรวจการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ โดยผู้ยิงสามารถได้รับแจ้งล่วงหน้าเกี่ยวกับเป้าหมายที่กำลังจะเข้ามา ทำให้มีเวลาเตรียมพร้อมยิงล่วงหน้าได้ ขีดขีดขีด ภาคที่ สี่ ประเภทเป้าหมายและประสิทธิภาพในการทำลาย หนึ่ง เครื่องบินโจมตีต่ำ Igla-S ถูกออกแบบมาเพื่อสกัดเครื่องบินที่บินในระดับต่ำโดยเฉพาะ เช่นเครื่องบินขับไล่ที่ปฏิบัติภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน ความสามารถในการล็อกเป้าด้านหลัง ทำให้จรวดสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้แม่นยำและทำลายล้างสูง สอง เฮลิคอปเตอร์โจมตี ระบบนี้มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมในการจัดการกับเฮลิคอปเตอร์รบ เช่น เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ หรือ เอ เอช หกสิบสี่ Apache ซึ่งมักบินในระดับต่ำและอยู่ในสนามรบเป็นเวลานาน จึงกลายเป็นเป้าหมายที่เหมาะสมที่สุด สาม โดรนและ ยู เอ วี เอส ด้วยความสามารถของหัวติดตามและหัวรบแบบระเบิดสะเก็ด Igla-S ยังสามารถจัดการกับโดรนขนาดกลางที่บินในระดับต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสอดคล้องกับภัยคุกคามในปัจจุบันจากโดรนโจมตีและสอดแนม ขีดขีดขีด ภาคที่ ห้า ความสำเร็จในสนามรบและการเปรียบเทียบ กรณีศึกษาทั่วโลก แม้ประเทศไทยยังไม่ได้ใช้ระบบนี้ในสงครามจริง แต่ Igla-S ได้รับการพิสูจน์แล้วในหลายสนามรบ เช่น ซีเรียใช้ต่อสู้กับเฮลิคอปเตอร์ฝ่ายตรงข้าม ยูเครนประสบความสำเร็จในการสกัดเครื่องบินรบและโดรน ลิเบียและอิรักใช้ในสงครามเมืองเพื่อสกัดเฮลิคอปเตอร์ การเปรียบเทียบกับระบบอื่น ระบบประเทศระยะยิงสูงสุดหัวรบระบบนำวิถี Igla-S เอส เอ ยี่สิบสี่ รัสเซีย หก กิโลเมตร สองจุดห้า กิโลกรัม อินฟราเรด สอง ช่อง เอฟ ไอ เอ็ม เก้าสิบสอง Stinger สหรัฐอเมริกา สี่จุดแปด กิโลเมตร หนึ่งจุดศูนย์สอง กิโลกรัม อินฟราเรด ยู วี มิสทรัลฝรั่งเศส หก กิโลเมตร สาม กิโลกรัม อินฟราเรดแม่นยำสูง อาร์ บี เอส เจ็ดสิบ เอ็น จี สวีเดน เก้า กิโลเมตร หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัม ระบบชี้เป้าด้วยเลเซอร์ Igla-S มีความคุ้มค่าและใช้งานง่ายเมื่อเทียบกับระบบตะวันตก และไม่ต้องพึ่งเรดาร์ทำให้เหมาะกับพื้นที่ปฏิบัติการที่ไม่มีโครงข่ายเรดาร์ครอบคลุม ขีดขีดขีด ภาคที่ หก คุณลักษณะทันสมัยและการพัฒนา ความรุนแรงของหัวรบ หัวรบของ เอส เอ ยี่สิบสี่ มีระบบชนวน สอง รูปแบบ ชนวนกระแทกและชนวนระยะใกล้ เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำลายเป้าหมายแม้ไม่ได้พุ่งชนโดยตรง โดยสะเก็ดระเบิดสามารถทำลายระบบควบคุมหรือเครื่องยนต์ของเป้าหมาย ความน่าเชื่อถือและความคงทน Igla-S มีอายุการเก็บรักษานานกว่าเดิม ระบบบล็อกเป้าหมายเร็วขึ้นและมีความแม่นยำในการติดตามเป้าหมายมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังทนทานต่อสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นฝนตะกอนหรือแรงกระแทกในสนามรบ เวอร์ชั่นติดยานยนต์ Gibka-S รัสเซียได้พัฒนาระบบยิง Igla-S บนยานยนต์ติดตั้งจรวดหลายท่อแบบ Gibka-S ซึ่งเป็นอนาคตที่ไทยอาจพิจารณาเพื่อนำมาเสริมกำลังในรูปแบบ SHORAD เคลื่อนที่เร็ว ขีดขีดขีด ภาคที่ เจ็ด การฝึกการสนับสนุนและความยืดหยุ่น การฝึกอบรมในกองทัพไทย หน่วยป้องกันภัยของไทยได้ฝึกกำลังพลในหัวข้อ การตรวจจับเป้าหมายอย่างรวดเร็ว การแยกแยะมิตรหรือศัตรู ยุทธวิธีการซุ่มโจมตีจากพื้นที่ซ่อนตัว การเคลื่อนที่และพรางตัวในสนามรบ ความคล่องตัวและความยืดหยุ่น จุดแข็งสำคัญของ Igla-S คือ ระบบพกพาใช้งานโดยพลยิงเพียงคนเดียว เคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว พร้อมใช้งานภายในไม่กี่วินาที มีร่องรอยทางภาพและเรดาร์ต่ำ จึงเหมาะอย่างยิ่งกับการป้องกันเชิงซุ่มโจมตีในพื้นที่ชายแดนหรือที่ตั้งเชิงยุทธศาสตร์ ขีดขีดขีด ภาคที่ แปด ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของไทย ป้องกันน่านฟ้าและอธิปไตย ประเทศไทยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ มีพรมแดนติดกับหลายประเทศการมีระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ที่สามารถใช้งานได้ทันทีจึงมีความสำคัญในการ ป้องกันการบุกรุกทางอากาศ คุ้มครองฐานทัพและหน่วยรบภาคพื้น สนับสนุนระบบระยะกลางอย่างสกายการ์ดและ เอ็ม ไอ เอ็ม ยี่สิบสาม ฮอค อาวุธคุ้มค่าแบบไม่สมมาตร Igla-S ใช้ต้นทุนต่ำแต่ให้ผลลัพธ์สูงสามารถกระจายไปยังหอลายจุดได้อย่างง่ายดาย สร้าง ตาข่าย ป้องกันภัยทางอากาศในพื้นที่ห่างไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีดขีดขีด บทสรุป โล่พิฆาตบนบ่าทหารไทย Igla-S SA ยี่สิบสี่ ไม่ใช่แค่อาวุธรุ่นเก่าจากรัสเซีย แต่มันคือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย เคลื่อนที่ได้รวดเร็วและมีพลังทำลายล้างสูงเหมาะกับการปกป้องประเทศไทยในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาชายแดนหรือพื้นที่ฐานทัพ การเลือกใช้ Igla-S แสดงให้เห็นถึงนโยบายด้านความมั่นคงของไทยที่ยืดหยุ่นและหลากหลาย พร้อมรับมือกับภัยคุกคามทั้งแบบดั้งเดิมและยุคใหม่ ในวันที่เครื่องบินล่องหนและโดรนติดอาวุธครองน่านฟ้า อาวุธประจำบ่าอย่าง SA ยี่สิบสี่ ยังคงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งยวด อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings